ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมกอจะครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่นแมวกรีดนะครับ หรือว่าทูตนั่นเอง รอเขาเลิกให้เสร็จก่อนนะครับ มีทัฟฟี่โรยทูด้วย ก็โอเค เดี๋ยวรอครับ รอครับ คุณอีกแล้ว <laughs> ใครอยู่อีกแล้วเนี่ยใคร <laughs> ไม่ <laughs> อะไรเดี๋ย โอเคมา เอาใส่ซิกนี้นะครับผม เนาะ มีการ์ด ชาร์จโจมตี แล้วก็การ์ดชนะการโจมตี แล้วก็ การ์ดมุดเข้าไปก็การ์ดเจียบดัก โอเคเนาะ มา เซตนี้มันก็ คนในเซิร์ฟจีนอ่ะ เขาชอบเล่นกันนะ ในเซตการเนี้ย จริงๆมันไม่มีชาร์จดนตรีแล้วจริง <laughs> เดี๋ยวผมใส่มาเฉยๆ โอเคมา เหมือนเซตการเนี้ยผมตัดมาเล่นๆนะ <laughs> โอเค
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ปกติผมก็ไม่ค่อยเล่นเมลกิฟเท่าไหร่เนาะ โอเค
A robot mouse is on site.
เดี๋ยวบอกเลยแล้วกันนะครับว่า แมวกรีดอะเป็นตัวที่ แก้ทางที่ใหญ่ได้นะครับ เฉพาะคอน2เอาจริงๆอะ คือแบบ มันแก้ทางได้จริง อันนี้ยอมรับ อู้ตื่นน้ำยาลงหุ่น แล้วก็นักพยากรณ์ด้วย เฮลกรีดอะ ไอ้สกิลกรีดอะคือแบบเคลียร์กระจายได้ แล้วก็คอนก็สร้างความปั่นป่วนให้กับนักพยากรณ์เหมือนกัน เนาะ โอเค พูดไปขึ้นมาเนี่ย ได้แค่ก้อนเดียว คืออะไร วืด ไม่โดน โดน เรียบร้อย ต้องหาจังหวะดีครับ โอเค กด มาครับ
A mouse is on site.
let's go ไปห้องไหนดี ดื่มนมก่อนครับ ดื่มนมก่อน
The mice have picked up some cheese.
เขาอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวไปหาเขาเลยแล้วกันครับ
The mice have picked up some cheese.
อู้ มีคนอยู่ข้างล่างด้วย
They've pushed through a wedge of cheese.
โอเค อู้เดี๋ยวทำอะไรฮะวัย รุ่นทำอะไร
The mouse have picked up some cheese.
เดี๋ยวนึงครับรีก่อนที่เรียบร้อย ผูกเก้าอี้นี้ครับ โอเค แล้วก็นิเชลครับ คือปกติผมไม่ค่อยอยากได้อะไรนะ เดี๋ยววิ่งนอนกันอะ แบบอยากได้มานานมากเอาจริง
They've pushed through two wedges of cheese.
เดี๋ยวก็ รอวันที่ 10นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาเรื่องคนอื่นมาพูดทำไมเนี่ย เม โอเค อู้
A mouse has been rescued.
เกมนี้พลาดอย่างแรงพูดเลย พลาดแรงแรง โอเค ผูกไปครับผูกไป วับไม่โดน ไม่โดน โดน โอเค ปึ๊บเรียบร้อย ถูกเก้าอี้ตรงนี้ครับมันอยู่ใกล้ครับ แต่กัน
A mouse has been rescued.
มีคนล่องหนอยู่แน่เลย ใช่ไหมเพื่อน เรียบร้อย เคลียร์นี่ก่อนครับเคลียร์นี่ก่อน ขอไม่สองแล้วถ้าทบทีนี่ เอื้อ ไม่
A mouse has been rescued.
เฮ้ยไปหามีจริง เอื้อ เขาจะล้มแล้วอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไล่ต่อไปครับ มาครับตีโดน ต้องเอานี่ก่อนครับถูกเก้าอี้นี้ฝากเพื่อความชัวร์ โอเค ถ้าออกไปก็มีโอกาสหมดสติได้ครับ มีคนล่องหน โอเค เรียบร้อยครับถอดที่นี่ไม่ได้แล้ว ฟ้าก่อนนะฟ้าก่อน เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยทุบทุบทุบ ทุบ เรียบร้อย
A mouse has been eliminated.
ปีไปแล้วหนึ่ง โอเค พูดตรงนี้ต่อฟ้า โอเคนะครับอะ
A mouse has been eliminated.
แต่วางกับดักแต่ก็ไม่ได้วาง เพราะว่าเขาบินไปก่อน <laughs> และ ทั้งล่างมีคนหนุนนะเพื่อน สงสารเขาเนาะสงสารเขาเนาะ คืออะไรหลุดนี่คืออะไรฮะ มันเคี้ยวมันเคี้ยว แต่หลุดทำไมอะเพื่อนหลุดทำไม โอเค ผูกเขาไว้ข้างบนครับ จะดูว่าทีมนี้จะมีความลับเครื่องบ่าครับ ดูก่อน อ้าว เฮ้ยน้ำยาลงหนตั้งแต่ตอนแรกๆอ่ะก็ยังไม่ได้ดื่มอ่ะ <laughs> โอเคมา ก็
Not bad. You're pretty good.
มีการท้าทายด้วย ไม่เป็นไรเนาะ โอเค skill ก็ ประมาณนี้เนาะ การ์ดตรงนี้ โอเค
A mouse has been eliminated.
งั้นผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับ